ใครที่กำลังมีปัญหาผิวหน้าแพ้ ผิวพัง แพ้แมส แพ้ครีม สิวเฮอ น้องจะบอกว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนะคะ ก็คือการหยุดใช้ครีมทุกชนิดที่คุณกำลังใช้อยู่ค่ะ หยุดเลยนะคะ ครีมทุกตัวที่คุณกำลังใช้ที่คุณเคยใช้ให้หยุดก่อน หยุดก่อนนะคะ เป็นการพักหน้าแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะทำความสะอาดผิวหน้าด้วยการล้างหน้าด้วยสบู่ หรือเป็นโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนที่คุณใช้แล้วไม่แพ้ค่ะ เอาที่อ่อนโยนที่สุดคือไม่แพ้นะคะ แล้วก็ล้างเสร็จทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จ คือแล้วให้คุณปล่อยไว้เลย ไม่ต้องไปทาครีม ไม่ต้องไปเน้น ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปตามหาครีมที่มาช่วยรักษานู่นนี่นั่นตอนนี้ให้หยุดก่อนหยุดก่อนนะคะ ใจเย็นๆหยุดก่อน ตอนนี้เอาแค่การล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าก่อนพักผิวก่อนพักหน้าก่อนหน้าที่กำลังเห่อกำลังแพ้สิวที่กำลังขึ้น ให้เขายุบก่อน ตอนนี้อย่านะคะ อย่าเพิ่งไปสรรหาครีมอะไรที่มารักษาในตอนนี้ ให้หยุดทุกอย่างก่อนค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าแล้วตอนกลางคืนนอนเลยสำคัญมากตอนกลางคืน อย่าไปทาครีมใดๆทั้งนั้น เพราะมันจะเป็นการไปกระตุ้นให้สิวขึ้นมาหนักกว่าเดิม และทำให้คุณเป็นคนผิวแพ้ง่าย อันนี้น้องบอกเลยนะคะ เพราะว่าน้องผ่านจุดนั้นมานะ ตอนที่เราเป็นเรามีปัญหาเราก็ยิ่งสรรหาของที่จะมาช่วยรักษาแต่ยิ่งสรรหาเท่าไหร่ก็จะทำให้ยิ่งแพ้หนักขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือหยุดทุกอย่าง แล้วถ้าจะหาจริงๆให้หาสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดนะคะ โดยเฉพาะการล้างหน้าการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น cleansing หรือโทนเนอร์ อันนี้ใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าโทนเนอร์นี่เน้นให้ใช้โทนเนอร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นโทนเนอร์ที่อ่อนโยนที่สุด เอามาเช็ดหน้าแล้วก็นอนเลยไม่ต้องไปทาครีมนะ เน้นก่อนว่าไม่ต้องไปทาครีม หรือพักไปก่อนสัก 2-3 วันล้างหน้าแล้วนอนไปก่อนสัก 2-3 วัน แล้วค่อยๆฟื้นฟูผิวหน้าด้วยนี่เจลว่านหางจระเข้นะคะ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้แต่ก็ขอให้ไปหายี่ห้อที่เป็นว่านหางจระเข้ถ้าได้ 100% เลยยิ่งดี หรือถ้าขยันนะไปเอาว่านหางจระเข้ที่เป็นธรรมชาติเลยมาทำเองใช้เองได้ยิ่งดีนะคะ แช่ตู้เย็นสักหน่อยนึงให้มันเย็นไว้ก่อนนะคะ ให้แช่ตู้เย็นหน่อยนึงจะได้เย็นแล้วก็พอเวลามาพอกหน้าหรือมาทาที่หน้าจะได้มีความรู้สึกว่า สบายผิวแล้วก็จะได้กระชับรูขุมขนไปด้วยในตัวนะคะ อันนี้คือดีที่สุดก็คือว่านหางจระเข้จะช่วยในการรักษาผิวที่กำลังแพ้หรือรักษาสิวที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ แม้กระทั่งรักษารอยแผลเป็นนะคะ แต่ต้องยอมรับนะว่าตอนนี้ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งไปหาครีมแรงๆมาใช้เด็ดขาดนะคะ ตอนที่น้องเป็นน้องก็ทำแบบนี้แหละ น้องใช้อยู่ไม่กี่ตัว น้องใช้ตัวนี้สบู่ล้างหน้านะคะ แรก ๆ เลยน้องก็ใช้แค่สบู่ล้างหน้าแล้วก็นอนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะน้องพักหน้ามาประมาณ 3-4 วันน่ะน้องก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องใช้ครีมละเพราะว่า มันก็ถ้าล้างหน้าอย่างเดียวอ่ะหน้าเรามันไม่ขาดความชุ่มชื้นไงมันก็จะทำให้รู้สึกหน้าแห้งๆหน้าเริ่มแห้งๆแล้วแต่ว่าสิวก็เริ่มแห้งลงแล้วนะคะ อาการแพ้เริ่มดีขึ้น น้องก็เริ่มไปหาว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ มาใช้พอมาใช้อุ้ยมันเริ่มดีขึ้น สิวมันยุบลงนะคะ แล้วก็หน้าดูดีขึ้นดูแบบว่ามันเป็นการฟื้นฟูจากภายในมันค่อยๆนะคะ มันจะค่อยๆรักษา เป็นการฟื้นฟูเป็นการปลอบประโลมผิวนะบอกไว้ก่อน จังหวะนี้เราไม่ต้องไปคิดสรรหาไม่ต้องไปแบบอยากหน้าขาวอยากใส แค่ให้มันหายก่อน จริงๆ ให้มันหายก่อนทุกคนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนผิวตัวนี้ก็ช่วยให้สิวยุบเร็ว สิวแห้งเร็วนะคะ น้องใช้อยู่แค่นี้น้องไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะเลยจริงๆนะเนี่ยสบู่นะคะ เนี่ยสบู่แล้วก็ ว่านหางจระเข้นี่ทาเช้าเย็นเลยนะคะ วันไหนถ้ามีเวลาก็ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มามาร์กมาพอกไว้ยิ่งตอนกลางคืนนะตอนนี้นะคะ ก็คือหน้าดีแล้วอ่ะตอนกลางคืนก็ยิ่งแบบโปะหนาๆเลย แล้วก็นอนตื่นมาก็น่าจะแบบดีเลยอ่ะเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นคอลลาเจนนะคะ กินแค่วันละ2เม็ดเช้า1ก่อนนอน1นะคะ ก็ทุกอย่างดีขึ้นได้แบบนี้น้องก็ถือว่าแบบโอเคแล้วนะคะ หลังจากที่แพ้ครีมมาแบบพังมาก หลายๆ คนก็คงจะเคยเห็นนะคะ วันนี้ฝากไว้สำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้าที่กำลังแพ้กำลังเห่อกำลังแบบไปแพ้ครีมแพ้สารอะไรมาก็แล้วแต่แหละ อย่าลืมนะคะ ลองนำเคล็ดลับหรือว่าลองนำสิ่งที่น้องบอกไปใช้กันดูนะคะ